หลายคนสงสัยกันไหมครับว่าปีนี้เอลนิโญทำไมฝนก็ยังตกเยอะอยู่ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเอลนิโญลานิญามีผลต่อประเทศไทยเราอย่างไรบ้าง แล้วก็มันคืออะไร เริ่มต้นอธิบายจากเอลนิโญก่อน เอลนิโญเนี่ย จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจาก สองทวีป ก็คือทวีปออสเตรเลียกับทวีปอเมริกา ส่วนไทยเนี่ยจะอยู่ระดับเยื้องๆมาข้างบน ซึ่งจะไกลกว่ากันมาก ดังนั้นปรากฏการณ์เอลนิโญหรือลานิญาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าอยู่ห่างจากประเทศไทยนะครับ แต่ว่าจะอธิบายก่อนว่าเอลนิโญคืออะไร เอลนิโญเนี่ยเกิดจากลม ซึ่งปกติจะพัดจากตะวันออกมาตะวันตก มันเกิดอ่อนกำลังลง เลยทำให้กระแสน้ำอุ่น ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะเหมือนกันคือจะต้องพัดจากตะวันออกมาตะวันตกเนี่ย อ่อนกำลังลง เลยทำให้กระแสน้ำอุ่นที่ควรจะพัดมาฝั่งออสเตรเลีย หรือว่าฝั่งเดียวกับเราเนี่ย มันมาไม่ถึงหรือมาน้อย เลยทำให้กระแสน้ำอุ่นเนี่ยไปอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้มากกว่าปกติ แล้วกระแสน้ำอุ่นมีผลต่ออะไร กระแสน้ำอุ่นคือเป็น กระแสคือทะเลน้ำกระแสน้ำอุ่นก็คือทะเลที่มันมีความอุ่นมากๆ พอมีความอุ่นมากๆเนี่ยอัตราการระเหยของน้ำทะเลก็จะสูง เลยทำให้บริเวณทวีปอเมริกาเนี่ยมีเมฆมากๆ มีเมฆเยอะมาก ส่วนเรากระแสน้ำอุ่นมันมาไม่ถึง ก็เลยถูกกระแสน้ำเย็นเข้ามาแทนที่ ก็เลยทำให้ฝั่งบ้านเราหรือฝั่งออสเตรเลียเนี่ย มันมี เมฆหรือมีไอน้ำน้อยกว่าปกติ ก็เลยทำให้ฝั่งอเมริกาทวีปอเมริกา ฝนตกเยอะมาก เพราะไอน้ำหรือเมฆเยอะ ส่วนฝั่งเรามีเมฆน้อย ฝนก็เลยตกน้อย นี่คือหลักการง่ายๆ ตรงกันข้ามครับ ลานิญาเหมือนกัน ก็คือลมที่พัดมาหาจากตะวันออกมาตะวันตก มันมีความแรงมากกว่าปกติ ก็เลยทำให้กระแสน้ำอุ่น ที่ปกติเนี่ยมันจะไหลมาตามปกติ มันมากองอยู่ที่ทวีปออสเตรเลียหรือฝั่งบ้านเรา ก็เลยทำให้เหมือนเดิมกระแสน้ำอุ่นมาอยู่บ้านเราเยอะ เลยทำให้เมฆเราเยอะ ฝนก็เลยตกเยอะนะครับ ส่วนทวีปอเมริกากระแสน้ำอุ่นมันหายไปเยอะโดนกระแสน้ำเงินน้ำกระแสน้ำเย็นเข้ามาแทนที่เมฆก็เลยน้อย พอเมฆน้อย ฝนก็เลยตกน้อย นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ ทีนี้ผลต่อประเทศไทยคืออะไรผมจะเล่าให้ฟัง เอลนิโญลานิญาเนี่ย จริงๆมันเกิดแค่สองทวีปออสเตรเลียกับทวีปอเมริกา มันอยู่ห่างจากประเทศไทยเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยผลต่อเรามันจะมีอยู่ระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น ปีนี้ที่มีสภาวะเอลนิโญแบบอ่อน ก็เลยแทบไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ดังนั้นฝนเราก็เลยตกได้ปกตินะครับ อันนี้คือทุกคนจะได้เข้าใจ แล้วถามว่าแล้วทำไมเราถึงไม่มีผลกระทบมาก เพราะอย่าลืม ทวีป ที่มาเนี่ยคือฝั่งตะวันออกแต่เราได้อิทธิพลฝนตกมาจากฝั่ง ทวีป แถวทะเลอันดามัน คือลมตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นมาหาประเทศไทย ดังนั้นลมที่พัดความชื้นมาหาเราจริงๆ คือมาจากฝั่งทะเลอันดามัน ก็คือพัดเอาความชื้นที่มาจากขั้วโลกใต้เข้ามาหาประเทศไทย ดังนั้น พื้นที่พื้นที่เราซึ่งได้อิทธิพลจากฝั่งทะเลอันดามันที่ให้เกิดฝนในฤดูฝนก็เลยแทบจะไม่มีผลกระทบ กัน เพราะว่าไอ้ฝั่งนั้นมันเกิดอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเอลนิโญหรือลานิญาอย่างรุนแรงเนี่ย อันเนี้ยอาจจะมีผลบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ ดังนั้นผมเลยไปดูสถิติมาจะสังเกตเห็นว่า ปริมาณฝนตกเฉลี่ยของเราเนี่ยจะจะใกล้เคียงกันหมดเลย ยกเว้นบางบางปีเท่านั้นที่มันจะสูงมากหรือต่ำน้อย เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มีลักษณะเอลนิโญหรือลานิญาอย่างรุนแรงเท่านั้นนะครับ ใครสนใจข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมยินดีที่จะลองหาข้อมูลเอามาเล่าให้ฟัง อย่างน้อยๆเราก็จะได้มีความรู้เบื้องต้นนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ